สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มีกระแสหลายเรื่องหลายราวนะครับที่โจมตีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ก็อยากจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับหลายๆเรื่องนั้นมันมาจากประเด็นที่ว่า หาว่าอาจารย์เบียร์ สอนไม่ถูก ตามพระไตรปิฎก โดยใช้หนังสือ5เล่มของพุทธวจนะ แล้วก็มาดีเบตกันบ้าง มีคนมาใส่ความบ้างว่าสอนไม่ถูกไม่ต้องกูกูมึงมึง นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยอยากให้รู้กันไว้ว่า ถ้าไม่พูดกูกูมึงมึง จะให้พูดเรียบๆธรรมดาแล้วสอนนั่งนิ่มๆไม่มีใครฟังหรอกครับลูกเด็กเล็กแดงก็ไม่มีใครมาฟัง คนแก่คนเฒ่าก็ไม่ตื่น คนชราภาพก็ไม่ตื่นทุกวันนี้ตั้งแต่ หัวเท่ากำปั้นยันคนแก่คนเฒ่าคนชราคนวัยทำงานสะดุ้งตื่น เขาเรียกว่าตื่นธรรมไงฉายาถึงมีว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ทั้งประเทศ แทบจะทั้งโลกก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีรายการแปลภาษาได้นะฮะ คนไทยที่อยู่ต่างชาติต่างอะไรเขาก็แปลภาษา อาจารย์เบียร์เทศหรือว่าสอนธรรมเนี่ยให้กับ คนที่เขารักฟังได้ แต่ ก็ ของธรรมดา มันก็ต้องมีคนติมีคนติงบ้างแต่นี่มันไม่ใช่ติติงอย่างเดียวมันเกินธรรมดาไปแล้วล่ะครับมันหลายคนที่เข้ามา ต่อว่ามาขัดแย้ง มาย้อนแย้งอยู่ตลอด ใส่ความก็มีตัดต่อคลิปวิดีโอของอาจารย์เบียร์ เอาสั้นๆตรงนี้ไปต่ออันสั้นๆอันนู้นให้เป็นความชิบหายให้เป็นคำหยาบคายที่ว่าไม่มีลูกตบไม่มีจุดไคลแม็กซ์ที่ดี ความจริงน่ะถ้าฟังหมดทั้งคลิปฟังตลอดเลยนะครับ จะเป็นคลิปที่สวยงามแล้วก็ท่านพูดได้สรุปได้ดีมากแต่คนเอาคลิปเป็นบางช่วงบางตอนไปตัดต่อ แล้วก็ไปใส่ภาพใส่เสียงทำให้อาจารย์เบียร์นั้น เสื่อมเสีย นะครับ โดยเฉพาะบางคนก็หาว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นนักเรี่ยไรตัวยง ได้รับเงินบริจาค บริจาคแล้วเอาไปไหนท่านก็ไปทำบุญ ไปช่วยวัดที่ลำบาก ไปถวายวัดทั้งนั้นนะครับ จะให้ ไปถวายใครล่ะครับถ้าเกิดท่านได้เงินมาแล้วไม่เอาไปถวายวัด อันนั้นคือแรงศรัทธาของเราประชาชน ที่ชื่นชอบอาจารย์เบียร์ ก็มีหลายคนที่ไม่ชื่นชอบคอยย้อนแย้งอยู่ตลอดเป็นระดับครูบาอาจารย์ยังมาย้อนแย้งเลย นะ เพื่ออะไรคอยแซะอยู่ตลอด ไม่ชอบตรงไหน ท่านไม่ชอบมันก็เป็นความทุกข์ของท่านเป็นความลำบากของท่าน นะครับ มันเป็นปัญหาของท่านที่ท่านไม่ชอบ อาจารย์เบียร์ไม่ได้ทำให้ท่านเดือดร้อนอะไรเลยแต่ท่านคอยย้อนแย้งซ้อนแซะหรือว่าท่านมีลูกศิษย์มีสำนักมีสาวก ท่านก็ไปสอนลูกศิษย์และสำนักของท่านให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางของ ภาษาธรรม ให้กระจายได้ทั่วโลกให้กระจายได้ทั่วทุกหย่อมหญ้าเหมือนอาจารย์เบียร์ท่านทำได้หรือยัง ท่านทำได้หรือไม่ ไม่ใช่คอยมาซ้อนแซะคอยมาจับผิดคอยมาขัดขวางทางธรรมและก็ทางบุญของอาจารย์เบียร์เขา อันนี้ผมไม่ได้ปกป้องอาจารย์เบียร์ ผมไม่ได้เข้าข้างอาจารย์เบียร์แต่ผมเข้าข้างความถูกต้องของเป็นมนุษยธรรม นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่อาจารย์เบียร์สอนทุกๆคนที่ได้ฟังแล้วเนี่ย มันเป็น คำสอนออกมาจากปากชาวบ้านชาวบ้านเลยล่ะภาษาชาวบ้านชาวบ้านจะให้เอาภาษาบาลีมาสอนมันเป็นไปไม่ได้ภาษาพระไตรปิฎกกว่าจะสอนกว่าจะอุปมาอุปไมยกว่าจะถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ชาวบ้านเข้าใจยาก แต่พุทธวจนะ5เล่มเนี่ยมัน รวบรัดตัดตอนตัดความมาชัดเจน เอามาเป็นบางส่วนเอามาหมดก็ได้แหละแต่เขาเอามาแค่นี้ เอาเพื่อให้ชาวบ้านถึงได้ง่ายถึงทำได้ง่ายชัดเจนและฉับไว นี่เห็นไหมสะดุ้งตื่นกันทั้งประเทศสะดุ้งตื่นกันทั้งโลกเลยก็ว่าได้ มีคนคอยขัดผลประโยชน์หาว่าเป็นพุทธพาณิชย์บ้างการขายอาจารย์เบียร์เขาก็ทำงานไปในตัวเพราะว่าเขาไม่ได้ไป มีเงินเดือนมีเงินข้าราชการเหมือนท่าน ไม่ได้มีเงินบริจาคเพื่อเอาใช้เอง ไม่มีใครเอาเงินมาให้นะครับเงินที่คนอื่นเอามาให้ท่านก็ไปถวายวัด โดยที่อาจารย์เบียร์ไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง หรือว่าจะให้นั่งสอนทำอย่างเดียวไม่ต้องมีอะไรกินเลยไงต้องอดตายเลยไงเป็นหนี้เป็นสินก็ไม่ต้องใช้กันเลยไง ท่านก็เลยขายเสื้อ เพื่อให้คนเนี่ย ได้เสื้อตื่นธรรมไปใส่ ได้ความสบายใจได้ความมั่นใจนี่คือเสื้ออาจารย์เบียร์ตื่นมาจะได้ฟังธรรมอีก นั่นก็คือ การที่ขายเสื้อทำมาหากิน นะถ้าอาจารย์เบียร์ไม่ทำมาหากินนั่งงอมืองอเท้าไปขอใครล่ะครับ ท่านก็อายเป็นเนี่ยใช่ไหม เงินที่ท่านบริจาคมาจริงอยู่ คิดว่าอาจารย์เบียร์จะมาเข้าพกเข้าห่อจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเหรอ อาจารย์เบียร์ไม่ทำอย่างนั้นครับเพราะเขาเรียนรู้มาดีเขามีสัมมาคารวะ ท่านอย่าคิดว่าเขาเป็นเหมือนท่านสิครับ ท่านมีจิตใจอย่างนั้นเหรอถึงว่าอาจารย์เบียร์เป็นอย่างนั้น ถ้าท่านคิดว่าอย่างนั้นแสดงว่าท่านทำมาก่อนใช่ไหม หาว่าอาจารย์เบียร์ขายเสื้อผ้าเป็นพุทธพาณิชย์ ฉวยโอกาสตรงที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วขาย ทุกคนล่ะครับ เขาดังอ่ะคนเขาก็ศรัทธาเขาก็ถวาย เขาคิดว่าอาจารย์เบียร์เป็นพระพระบางองค์ยังไม่น่ากราบเท่าอาจารย์เบียร์เลย อาจารย์เบียร์เป็นฆราวาสน่ากราบยิ่งกว่าพระอีก อันนี้ผมพูดจากใจเลยนะ ดูพระที่ไปออกโหนกระแสดิ บางองค์นี่น่าเคารพเลื่อมใสมากอย่างเช่นอาจารย์มหาสมบูรณ์อาจารย์มหาวัฒนา แต่พระสอตอ ท่านดูกันหรือยังแม้กระทั่งท่านเองที่ว่าไม่ชอบอาจารย์เบียร์ยังไม่ชอบพระองค์นี้เลย คิดดูแล้วกัน เพราะว่าผมตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ เพิ่งเคยเห็นในชีวิต ถ้าเป็นฆราวาสก็ยังเคยเห็นว่าเถื่อนๆมั่งแต่ว่าอันนี้เป็นพระแท้ๆเถื่อนยิ่งกว่าฆราวาสบางคน โอ้โหไม่ใช่เถื่อนธรรมดานะครับเถื่อนถอยสถุนถุย จอกกรอกกักขระ ไม่มีสัมมาคารวะ เสเหมวมาก กองแกงไก่โกงหูแหสเดยบี ต่ำซาม ซึ่งผมเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นพระองค์แรกไม่น่าเป็นพระด้วยซ้ำไป แล้วใครใส่บาตรแล้วก็บอกว่า คนรังแกพระว่าพระอย่างงู้นอย่างนี้ก็พระทำตัวอย่างนี้ แต่พระดีๆเขาก็มีแล้วก็น่าเลื่อมใสแต่พระทำอย่างนี้เยอะมาก ทำเพื่ออะไรไปออกรายการก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีสิ่งที่จะน่าได้เป็น คุณสมบัติกะหูเลย มะม่วง โตจากที่ไหน มะม่วงอะไร นะ มะม่วงโตมาได้ยังไงเมล็ด โตมาจากเมล็ดเหรอ อะไรเอาไปออกรายการเอาไปพูดได้ยังไงให้อาจารย์เบียร์ท่องศีลแปดให้ฟังภาษาบาลี โอ้โหถ้าเกิดเขาย้อนขึ้นมาว่าท่านนับถือศาสนาพุทธ ท่านถือศีล227ท่านลองท่อง227ข้อให้อาจารย์เบียร์ฟังสิท่านก็ทำไม่ได้ใช่ไหมถ้าท่านทำได้ค่อยไปท้าคนอื่นให้ท่องศีลแปดศีลห้าให้ฟัง อะไรนี่เลอะเทอะ โง่อวดฉลาด เห็นไหมอาจารย์เบียร์ก็คนฉลาดเขานั่งดูคนโง่อย่างท่านอวดฉลาดไง พอเวลาถึงเวลาอาจารย์เบียร์จะพูดก็ไม่ได้พูดคอยตัดไปหมดเลอะเทอะกามกระเริมไปหมดเลย อยู่ในรายการทีวีสีกาโทรมาบอกญาติกัน พระอย่างนี้เหรอน่าเชื่อถือ ผมอยากทราบว่าท่านน่ะ เข้าโบสถ์แล้วโดนสวดบรรจุออกมาเป็นพระได้ยังไง อุปัชฌาย์ไม่น่าปล่อยออกมาเลย หรือว่าอุปัชฌาย์ท่านก็ไม่รู้มีหน้าที่บวชให้ก็บวช คู่สวดมีหน้าที่สวดให้ก็เลยสวด ถ้ารู้ธาตุแท้และความจริงของพระองค์นี้ท่านคงจะไม่บวชให้แน่นอน เพราะว่าศีล227ข้อเข้าไปอยู่ในบุคคลคนนี้ มันเสื่อมตั้งแต่นาทีแรกที่ออกมาที่คิดไม่ดีแล้วล่ะเพราะมีคน เป็นคนที่มีความคิดและก็มีจิตวิปลาสแน่นอนพระองค์นี้ มีจิตใต้สำนึกที่เป็นคนบ่งบอกว่าไม่ดีเหมือนพระ แบบ เพิ่งเลิกยาแล้วมาบวช ยังมีเชื้อกระแสยาอยู่เหมือนยายังไม่ส่างยังติดในสายเลือดอยู่ เหมือนพระติดยามากกว่าทั้งพระปีนเสาทั้งพระองค์นี้เลย ดีนะไม่เอามีดจี้ตัวเองอ่ะปีนเสาอ่ะ นั่นแหละติดยาแน่นอนอันนี้แน่ๆเลยติดยา เหมือนคนเหวอในภวังค์ตัวเอง ไร้ความคิดไร้จรรยาบรรณ กลักขะต่ำซาม มีนรกร้อยขุมขุมที่ลึกที่สุดคือขุมที่ร้อย คนอย่างนี้คงจะไปอยู่ในขุมที่ร้อย โอ้โห แล้วจะเป็นตัวอย่างให้เยาวชนได้ยังไงเด็กที่ดูรายการทีวีไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือเด็กกำลังวัยเรียนนิสิตนักศึกษาคนแก่คนเฒ่าคนชราเห็นท่านแล้วเนี่ยเขาหมดความนับถือพระแน่นอน หมดความนับถือท่านแน่นอนถ้าไปเดินบิณฑบาตตรงไหนเขาก็ตราหน้าแล้ว เขาจะใส่บาตรให้ไหม แล้วก็บอกว่าญาติโยมหาอาจารย์เบียร์ว่าพระไม่ดี ท่านฟังยังไม่จบสักมุมเลยเอามาพูดว่าอาจารย์เบียร์ว่า หาว่า ใส่ร้ายพระ เขาพูดถึงในบางส่วนพระที่สร้างศาลาเกินความเป็นจริง ให้หมาไปเกาขี้กากเหลือไว้ให้หมาเกาขี้กากเหลือให้นกไปขี้ใส่เหลือ ก็ถูกต้อง สร้างให้สมเหตุสมผลให้พอประทังได้ให้พออยู่ได้ให้พอที่ทำการกิจกรรมทางวัดได้เท่านั้น ไม่ใช่สร้างเกินเหตุเกินการสร้างใหญ่โตสร้างมโหฬารเอาเงินไปทำสร้างมันเสียผลประโยชน์มากเหรอ ถ้าอาจารย์เบียร์ออกมาพูดอย่างนี้ท่านเสียผลประโยชน์กันมากเหรอทุกวงการหลายวงการที่ว่าเสียผลประโยชน์ ทำไมไม่วิเคราะห์ไม่คิดกันให้ดี อันนี้ประเทศไทยนะครับอยากให้ประเทศไทยเป็นคนดีเป็นคนรู้จักพอประมาณ คือยินดีในสิ่งที่มีอยู่ไม่ยินร้ายในสิ่งที่เสียไปไม่อยากได้ของใครที่เกินจริง อย่าให้เป็นอย่างนี้อยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้ทุกที่ทุกคนประเทศจะได้เจริญ เหมือนบ้านอื่นเมืองอื่นทำไมเขาเจริญนะเพราะความคิดเขาเจริญ คนไทย คิดอย่างนี้ไง ถึงขาดความเจริญทางปัญญา